สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ เพราะว่าจะมีดาวใหญ่ๆเนี่ยย้ายกันถึง สาม ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ราหูนะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบใหญ่ต่อทุกๆลัคนาราศีนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกตรงตามเว็บไซต์ผูกตรงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่ผมแนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทาย เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีมีนช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมหลายๆอย่างก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีจะมีสภาพจิตใจที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นและอาจจะได้มีการออกไปพบปะกับผู้คนต่างๆหรือได้มีการเดินทางไปยังที่ต่างๆมากขึ้นนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมอาจจะไม่ค่อยดีมากนักเพราะจิตใจจะไม่ค่อยมั่นคงจะเชื่อหรือว่าคล้อยตามผู้อื่นได้ง่ายและจะใช้เวลาไปกับธุระของผู้อื่นมากเรื่องของตนเองเลยไม่ค่อยได้มีเวลาจัดการให้ดีมากเพียงพอนะครับอย่างไรก็ตามสำหรับคนลัคนาราศีมีนที่ทำบุญมาดีในจังหวะช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคมอาจจะได้โชคใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับสำหรับเรื่องของการงานช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมงานจะเข้าตัวเยอะแต่ก็จะเป็นไปได้ค่อนข้างดีงานในช่วงเวลาดังกล่าวจะเน้นไปด้านการเจรจาสื่อสารการติดต่อกับผู้คนนะครับส่วนช่วงของวันที่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมการงานอาจที่จะไม่ค่อยดีมากนักเพราะมีแนวโน้มว่าจะใช้เวลาไปกับงานหรือว่าธุระของผู้อื่นมากกว่าใช้เวลาไปกับการงานและธุระของตนเองนะครับจนทำให้งานของคนลัคนาราศีมีนนั้นเสร็จไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์ได้สำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ด้านรายได้ถือว่าไม่ค่อยที่จะโดดเด่นมากนักมักจะมีเงินพอเข้ามาแบบเรื่อยๆนะครับแค่พอเอาตัวรอดไปได้เท่านั้นจะไม่ค่อยมีเงินเข้ามาแบบอู้ฟู่มากนักแต่ในช่วงนี้ดูเหมือนว่างานอดิเรกหรือว่างานเสริมบางอย่างอาจจะสร้างรายได้ให้แก่คนลัคนาราศีมีนได้ดีนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่คนลัคนาราศีมีนควรที่จะต้องระมัดระวังเอาไว้มากๆน่าจะเป็นด้านรายจ่ายที่อาจจะมีเข้ามามากและอาจจะมีความปั่นป่วนด้านรายจ่ายที่มากเป็นพิเศษในช่วงของวันที่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่หนึ่งพฤษภาคมคนในครอบครัวอาจจะมีเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวคนลัคนาราศีมีนได้ซึ่งก็จะทำให้คนลัคนาราศีมีนเกิดความอึดอัดใจได้อยู่บ้างส่วนช่วงของวันที่สองถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็อาจจะพอเป็นไปได้ด้วยดีคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะให้ความสนับสนุนบางอย่างในเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีมีนได้ แต่ก็ควรที่จะต้องระวังคนภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นมีอาการเจ็บป่วยไว้อยู่บ้าง ส่วนช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นช่วงที่เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวยังพอเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะมีการพูดคุยสนทนาในเรื่องต่างๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้มีความแน่นแฟ้นที่มากขึ้น และอาจจะได้มีโอกาสเดินทางไปไหนต่อไหนด้วยกันมากขึ้นได้นะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นช่วงของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ให้ระวังคนรักเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไป จนทำให้คนลัคนาราศีมีนนั้นเกิดความอึดอัดใจได้นะครับ ส่วนช่วงของวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ความรักก็ยังพอเป็นไปได้ด้วยดี คนรักคู่ครองมีแนวโน้มจะให้ความสนับสนุนด้านการเงินแก่คนลัคนาราศีมีนได้ แต่ให้ระวังคนรักมีอารมณ์ที่ร้อนได้ง่ายนะครับ ส่วนในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ความสัมพันธ์ก็ยังเรียกว่าดีอยู่นะครับ จะคุยกันสนิทสนมคล้ายเพื่อนสนิทและอาจจะได้มีโอกาสเดินทางไปไหนต่อไหนด้วยกันมากขึ้นได้นะครับ สำหรับคนโสดช่วงของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม อาจจะมีคนเข้ามา แต่คนที่เข้ามานั้นอาจจะพยายามเข้ามามากจนเกินไป จนสร้างความอึดอัดใจได้ง่าย ส่วนช่วงของวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะให้ความช่วยเหลือด้านการเงินแก่คนลัคนาราศีมีนได้ดี แต่ให้ระวังอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็ถือตัวได้ง่ายนะครับส่วนช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะสนิทสนมด้วยกันง่าย หรือไม่ก็เป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนอยู่แล้ว เช่นเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนเป็นต้น และอาจจะได้เจอกันจากการเข้างานทางสังคม หรือว่าเจอกันในที่ที่คนอยู่ด้วยกันมากๆนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำละเอียดมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ แล้วก็กด subscribe ติดตามช่อง YouTube Channel ของ OSATI Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ